สวัสดีครับนักเรียนวันนี้พบกับคอมกากะ by เศรษฐชาติ แหงมงามเช่นเคยนะครับ วันนี้เราเรียนรู้กัน EP ต่อมาจากครั้งที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำ portfolio เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะทำ2แผ่นนะครับ แผ่นที่ 1 ผ่านไปแผ่นที่ 2 ผ่านไปตอนนี้แผ่นที่ 3 นะครับ เรื่องของประวัติส่วนตัวนะครับ แล้วก็สารบัญนะครับ2อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะต้องมาเรียนรู้อะไร เดี๋ยวทำตามเลยนะครับ เอาแบบว่าของครูเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนนะครับ แล้วก็ถ้านักเรียนจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือจะทำอะไรให้มันสวยงามกว่าเดิมนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับอันดับแรกเริ่มเลยนะครับ ให้นักเรียนไปที่ Start เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ Adobe Master Collection นะครับ แล้วก็ให้ไปที่ Adobe Photoshop CS6 นะครับ ในตอนนี้ก็รอโปรแกรมนิดนึงนะครับ เมื่อขึ้นหน้าจอในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หลายคนนะครับวันนี้ขอเท้าความหน่อยนะครับ หลายคนก็สามารถทำงานได้ดีนะครับ ที่ส่งมา 2 ชิ้น 3 ชิ้นที่ผ่านมานะครับ ก็ดีมากนะครับ ตอนนี้ก็ขอเริ่มอีกทีนะครับให้เรียนไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ New เราไปที่ Present นะครับ ตามจอที่กดเลยนะครับ แล้วก็ไปที่Intention Page นะครับ ตัวนี้นะครับกดเลยครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ไปดูที่ Background Content นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Transparent นะครับ ล่างสุดเลยครับ มีอยู่3อันล่างสุดนะครับ แล้วก็ให้เรียนกดโอเค ครับ เหมือนเดิมครับทุกประการครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่อย่าลืมนะครับ คือ Copy ครับ Layer นะครับ เหมือนเดิมครับ ไปที่ตรงขวามือสุดนะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับใกล้ๆถังขยะนะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็จะมี layer 2อันนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ layer Copy นะครับ layer ที่ 1 เราจะเก็บไว้เอาไว้ซ่อมครับ เอาเริ่มเลยนะครับ layer ที่ 1 นะครับ ของเราก็จะ ไปที่ เลือกสีเลยนะครับ ครั้งที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวกลับไปดูก่อนครั้งที่ผ่านมานะครับ เราใช้สีอะไรนะครับ ครั้งที่ผ่านมาเราใช้พื้นหลังสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้มาดู present ของเรานะครับ ว่าวันนี้เราจะเรียนรู้อะไรบ้างนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเรื่องของสารบัญนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ครูสร้าง storyboard ไว้ก่อนแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของประวัติส่วนตัวก็เป็นพื้นหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็จะใช้สีขาวกับสีฟ้าครับครูจะเน้นในเรื่องของสีแบบให้สบายตานะครับตอนนี้ปิดนี่เลยไปก่อนนะครับต่อไปเราก็ไปเอาเครื่องมือนะครับ ที่เราจะมาใช้นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ นะครับ แล้วก็ Open เราจะเอาอะไรมาใช้ตอนนี้ครับ ครูได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ครูก็จะมาเอามาใช้ก็คือตัวนี้ ในโฟลเดอร์ของเรานะครับ ครูจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ Open นะครับ เห็นไหมครับ แล้วครูก็กลับที่ลูกศรถ้าทำอย่างนี้ไปไม่ได้ครับ ต้องกลับที่ลูกศรแล้วก็ดึงมาข้างๆนะครับ แล้วก็เอาเมาส์จิ้มที่ภาพแล้วก็ดึงกลับมา ได้แค่นี้แล้วเสร็จแล้วเราก็ปิดไม่เอานะครับ ต่อไปเราก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นก็กด Ctrl และ T นะครับ แล้วกด Shift ค้างไว้ดึงที่มุมนะครับตอนนี้เราเอาประมาณนี้นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ แล้วกด Enter นะครับ รูปภาพเราก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดให้ซอยอันนี้เรามาเป็นแผ่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเราตัดซอยนะครับ เดี๋ยวครูจะตัดซอยวิธีการตัดซอยครูก็ไปที่ตัวนี้เลยอันแรกนะครับ เห็นไหมครับ กดเลยนะครับ แล้วครูก็คุม ปล่อย แล้วครูก็ไปที่ลูกศร แล้วครูก็ดึงนะครับ ครูวาง story แบบนี้เลย เอาง่ายสุดง่ายสุดนะครับ แล้วกลับเหมือนเดิมนะครับ คุมนะครับ กลับไปที่ลูกศร จัดระเบียบไปเลยนะครับ จัดระเบียบให้เรียบร้อยเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ตัดให้หมดนะครับ กลับที่ลูกศรนะครับ นี่คือ storyboard ของครูนะครับ อันสุดท้ายอันที่5คือเราไม่ใช้เรากด delete ขาดเลยนะครับตอนนี้ก็เห็นไหมครับ ลูกศรครับเห็นไหมเราจะวางไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้เราวางแค่ตรงนี้ นะครับ ให้ดูสวยงามก่อน นะครับ แล้วเห็นพื้นหลังไหมครับ พื้นหลังเราจะเอาให้เป็นพื้นหลังใกล้ๆขอบนี้เราก็ไปที่ดูดสีนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสีนะครับ เราก็ไปดูดสีก่อน นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ไปที่ถังสีกดที่ถังสีนะครับ กดแช่ไว้นะครับ มี2อัน มีไล่สีกับถังสี กดที่ถังสีนะครับ แล้วก็ นักเรียนจะเทสีตรงพื้นนี้ใช่ไหมครับ ให้นักเรียนกลับไปที่ layer ที่1 เห็นไหมครับ ซ้ายมือสุดของเราที่เรา Copy มา layer ที่1 Copy แล้วก็เทสีเลยครับ เห็นไหมครับ สีก็จะประมาณเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ถ้ามันมีการผิดพลาดนิดนึง นักเรียนก็สามารถไปลบได้นะครับ นักเรียนก็ เลือกเครื่องมือนะครับ แล้วก็ไปที่ ตัวพื้น background ของเราไปลบตรงนี้นะครับ ก็กด delete ได้เลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กลับไปที่ลูกศร ติ๊กก่อน ติ๊กพื้นว่างเปล่า กลับไปที่ลูกศรเห็นไหมครับ สีก็จะเข้าคลึงกันนะครับนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ Storyboard ของเราก็คือไปที่ไฟล์ Word นะครับ อันนี้กลับที่ไฟล์ Word ก็มาเอาที่คำว่าสารบาน Content นะครับ สารบานนะ คคุมแล้วก็ Ctrl C แล้วไปเปิดที่ Photoshop นะครับ แล้วไปที่ตัว T นะครับ แล้วก็กด แล้วก็ Ctrl V นะครับ ตอนนี้เป็นตัวหนังสือสีขาวใช่ไหมเราก็กดติ๊กแล้วก็คุม ให้เปลี่ยนเป็นสีอะไรแล้วแต่นักเรียนนะครับ ครูจะเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ แล้วก็อยากให้ใหญ่ขึ้นก็เป็นลูกศร Ctrl T ครับ ให้มันใหญ่ขึ้นคำว่าสารบานนะครับ นะครับ แล้วก็จัดตามรูปร่างนะครับ แล้วก็ไปที่ Storyboard ไป copy คำว่า content มานะครับ Ctrl C copy นะครับ Photoshop แล้วไปที่ตัว T ทำแบบนี้นะครับ ครูสังเกตดูแล้วนักเรียนที่สั่งงานที่ครูสั่งงานไปครับ แล้วก็นักเรียนส่งงานมาก็หลายคนทำได้ดีมากนะครับ ส่งมาแล้วหลายคนทำได้ดีมากนะครับ คือสอนแล้วเข้าใจนะครับ สามารถทำได้นะครับ เมื่อทำได้แล้วเราก็ มีความสามารถหลายอย่างหลายด้านละนะครับ ตอนนี้ครับมาจัดอันนี้ถ้ามันสูงเกินไปก็คลิกขวานะครับ ถ้าเราจะใช้ตัวไหนขยับเราคลิกขวาแล้วก็ไปที่ layer นั้นเราก็ขยับลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปสร้างต่อครับ ครับประวัติส่วนตัวนะครับ คุม Ctrl C แล้วก็ มาที่ Photoshop ที่ตัว T นะครับ แล้วก็วางเอาตัวหนังสือสักประมาณ 30 นะครับ ตรงนี้ สักประมาณ 30แล้วก็ Ctrl V นะครับเนี่ยครับ แล้วเราก็กลับไปที่ลูกศรแล้วก็ เลื่อนนะครับ วางตรงไหนก็ได้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเอาภาษาอังกฤษมาใส่นะครับ ที่ Word เหมือนเดิมนะครับ Profile นะครับ ที่ตัว T นะครับ ครับ แล้วก็ ขยับนะครับ ให้เกิดความสวยงามนะครับ ตอนนี้ค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดนะครับ การศึกษานะครับ Ctrl C ไปที่ Photoshop ไปที่ตัว T ทำแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเวลาครูสอนนักเรียนนะครับ เราจะให้เรื่องของการย้ำคิดย้ำทำนะครับทำประมาณเดิมนะครับ แล้วก็ผลงานก็ออกจะได้นะครับ ใช้เครื่องมือน้อยสุดนะครับ แต่แล้วก็ผลงานก็ออกมาดูดีนะครับ เราจะไม่ได้ใช้เครื่องมือเยอะแยะมากมาย ถ้าใช้เครื่องมือเยอะนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะ ออกมาสวยงามได้นะครับ อยู่ที่การจัดเรียงและองค์ประกอบของเราที่เราเรียนรู้มานะครับ กิจกรรม ตัว T นะครับ ตอนนี้เป็น กิจกรรมที่ 3 แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็เรื่องของเกียรติบัตรนะครับ ถ้าเรามีความชำนาญทำบ่อยๆ เราก็จะเกิดความชำนาญในการ สร้างผลงานนะครับ เราจะไม่ต้อง คิดอะไรมากมายนะครับ แค่ ทำลงมือทำนะครับ แล้วก็กระบวนการคิดของเราในสมองก็มันจะปรับค่าของมันเองนะครับ ว่าประสบการณ์มันจะสอนให้เรานะครับต่อไปตอนนี้นะครับ ข้างล่างภาษาอังกฤษนะทุกตัวเลยครับครูจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ วิธีการก็คือไปที่ตัว T นะครับ แล้วก็ติ๊กแล้วก็ Ctrl A คุม แล้วก็ไปด้านบนครับตรงเครื่องมือครับนะครับเมนูเครื่องมือครับ กดแล้วก็เลื่อนสีครับเป็นสีขาวเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงสีขาวนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ลูกศรนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ตัว T แล้วก็คุมนะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ขาวนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัว T นะครับ คุม หรือว่านักเรียนจะใช้สีอะไรก็ได้นะครับ ฉูดฉาดก็ได้นะครับ ให้สวยงามสมวัยนะครับของเรานะครับ ของครูก็ต้องขอเป็นทางการหน่อยนะครับ ว่าสิ่งที่ทำก็ต้องให้ผู้ใหญ่ดูนะครับ ก็จะต้อง ดูดีหน่อยนะครับต่อไปเรื่องของเอารูปภาพมาใส่นะครับ ตอนนี้เสร็จละแก้ไขเสร็จแล้วรูปภาพมาใส่ก็ที่ไฟล์นะครับ Open เอารูปเดิมนะที่ครูเตรียมไว้นะครับ มาใส่ ไฟล์แล้ว Open แล้วไปที่ Look In ก็คือโฟลเดอร์ของเรานะครับ ตอนนี้รูปมาแล้วนะครับ ก็เอาเมาส์อย่าลืมนะครับเมาส์ไปติ๊กที่ขอบด้านบน แล้วก็ดึงมาทางขวามือแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ เอาเมาส์ไปติ๊กที่รูปแล้วก็ดึงมาใส่นะครับ อันนี้ไม่ใช้ก็ปิดเลยนะครับ อันนี้ก็คือหมายถึงเราจะใช้รูปนี้นะครับ ครูใช้รูปเดิมครับ ง่ายดีนะครับ Ctrl T นะครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็รูปตัวเองมาใส่ Enter นะครับ หรือว่าตอนนี้อยู่เรื่องของการจัดองค์ประกอบนะครับ ว่าเราจะจัดแบบไหนนะครับ แก้ไขได้นะครับ ตัวหนังสือเล็กใหญ่สามารถแก้ไขได้ ตัวนี้จะให้อยู่ด้านหลังภาพนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาครับ นะครับ เลื่อนลงมาให้อยู่ใต้เห็นไหมครับ layer ที่3นะครับ เห็นไหม layer ที่3นะครับ layer ที่2ต้องอยู่ข้างบน layer ที่3ข้างล่างนะครับ ก็มีการขยับนิดหน่อยนี่ครับ เอารูปเรามาซ่อนเห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณเป็นรูปต่อไปก็จะเอาอีกนิดนึงมาใส่นะครับ ก็ ตัวนี้แล้วกันนะครับครูใช้มาตลอด นะครับ ก็ ดึงมาใส่เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ Ctrl T นะครับ ย่อ Enter ครับ อันนี้ให้อยู่ด้านหน้า นะครับ เดี๋ยวก็จะตัดมือทิ้งนะครับ เดี๋ยวก็ไปที่ จุดปะเนี่ยครับ แล้วก็ตัดมือทิ้งครับ คือ ง่ายๆครับวิธีตัด รูปของเราก็คือไปดูที่ไฟล์รูปของเรา ติ๊กที่ layer ที่3นะครับ แล้วกด delete นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็หายไปนะครับ กลับไปที่ลูกศรนะครับ ตอนนี้ขอเอาใหม่ครับ พอดีกดผิด โอเคครับ กลับมาใหม่แล้ว วิธีการย้อนกลับคือลูกศรตัวนี้ครับ เวลาแก้ไขครับ ถ้าไล่ขึ้นไปนะครับ ก็กด ครับ กลับที่ลูกศรครับเหมือนเดิมครับ ตรงนี้เดี๋ยวตัดทิ้งเลยนะครับ อยู่ที่การใช้เครื่องมือนะครับ เครื่องมือตัด ครูใช้ตัวนี้แล้วกัน ครับดูด้วยครับ ตัดใครตัดคนครับ กด delete ได้เลยครับ หายไปแล้วนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเอา ตัวนี้ออกนะครับ ก็คือครูจะ copy มาอีกอันหนึ่ง นะครับ กด delete ครับ ไปติ๊กที่ layer 4ครับ แล้วก็ delete นะครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ด้านหลัง ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยของเรื่องของการทำสารบัญครับ วิธีเซฟก็ไฟล์ Save As เราเซฟเป็นไฟล์ Photoshop ก่อนนะครับ ก็ทำไปหลายอันแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันที่ 5 แล้วกันนะครับ เพื่อแก้ไขในอนาคตนะ เสร็จปุ๊บก็เป็นเซฟไฟล์นะครับ Save As เป็น ตรงนี้แก้ไข format ตรงนี้เป็น JPEG นะครับ อันแรกเลยนะครับ กด JPEG นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอันที่ 5 นะครับครูแกะอันที่ 5 เสร็จแล้วก็โอเค เสร็จสิ้นเป็นเรื่องของการสร้างสารบัญนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการสร้าง ตัวนี้นะครับเราเรียนมาดูอีกทีนึงนะครับ ประวัติส่วนตัวนะครับ ประวัติส่วนตัวนะครับ เริ่มเลยนะครับ เริ่มก็ไปที่ไฟล์นะครับ new นะครับ แล้วก็ present ก็เปลี่ยนเป็น นะครับ Information page นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น A4 นะครับ ครับ เรียบร้อยA4 นะครับ แล้วก็ copy ลงไปนะครับ เทสีครับ อันดับแรกเทสี เมื่อกี้เราใช้สีฟ้าใช่ไหมครับเอาครับ สีฟ้าเรากลับไปดูเลยสีฟ้า เลือกสีฟ้านะครับ เราจะเทสีสีฟ้านะครับ สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ สมมุติได้สีแล้วก็ เทสีเลยครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการเอารูปมาใส่ นะครับแล้วก็เอาตัวหนังสือมาใส่เอาตัวหนังสือใส่ก่อนดีกว่านะครับไปที่ไฟล์นะครับประวัติส่วนตัวนะครับเหมือนเมื่อกี้ครับ Ctrl C นะครับไปที่ Photoshop แล้วก็ไปที่ตัว T โอเคครับแล้วก็ Ctrl V นะครับตอนนี้เป็นสีอะไรสีน้ำเงินใช่ไหมครับกด Ctrl A ครับเปลี่ยนแค่ไขข้างบนนี้นะครับ จิ้มสีนะครับให้เป็นสีขาวนะครูจะใช้สี2สีเองนะครับ2สีนะครับ Ctrl T ขยายใหญ่ขึ้นนะครับนิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับประวัติส่วนตัวนะครับเดี๋ยวไปดูแบบเดิมก่อนนะครับ ก็จะ ย้อนไปนะครับประวัติส่วนตัวนะครับจะไว้ฝั่งนี้นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ โปรไฟล์ ตัว T ว่าง นะครับแล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้วก็ Ctrl T นะครับใหญ่ขึ้น เสร็จแล้ว อยู่ที่เราจัดองค์ประกอบนะครับว่า จะไปในรูปแบบไหนลักษณะแบบไหนนะครับ เลื่อนได้นะครับต่อไปเรื่องของ Storyboard นะครับไปที่เลยครับเอา Copy เลยเอามา1ชุดนะครับ C นะครับคุม Ctrl C แล้วก็มาที่ Photoshop แล้วไปที่ตัว T เห็นไหมครับเวลาครูสอนมันจะแบบเหมือนเดิมทุกอันนะครับตอนนี้ชื่อใหญ่ไปเนาะก็ประมาณสัก30ใช่ไหมครับสัก24ก่อนแล้วกันนะครับ24นะครับ นะครับแล้วก็ตัดคำเอา ตัดคำนี้ครับ ถ้าเกินก็ Ctrl Z นะครับ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งอัน นะครับต่อไปอันที่2นะครับอันที่2ไปที่ Storyboard เหมือนเดิมครับไฟล์ Word ปัจจุบันบ้านเลขที่เนี่ยครับ คุม Ctrl C แล้วก็ Photoshop แล้วก็ไปที่ตัว T นะครับ เหมือนเดิมวางครับเมื่อกี้ขนาดตัวไหน24ครับปัจจุบันเนี่ยครับแล้วก็ตัดด้วยนะครับ ตัดคำด้วยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ขยับไปขยับมา แต่ถ้าตัวใหญ่คือใหญ่เกินครับ Ctrl T ย่อนะครับเมื่อกี้24ใช่ไหมครับแล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็ เดี๋ยวกลัวไม่เท่าข้างบนนะ Ctrl A นะครับ24เปลี่ยนเป็นสัก20เลยครับ นะครับ20กับที่ลูกศรครับสามารถขยับได้นะครับไอ้ตัวนี้ใหญ่หน่อยนะครับ ต่อไป โทรศัพท์มือถืออีเมล Facebook Line YouTube นะครับเอามาใส่นะครับโชว์ให้หมดว่าเรา มีช่องสื่อสารเครื่องมือสื่อสารอะไรบ้างช่องทางในการสื่อสาร นะครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับ อาชีพนะครับ ของนักเรียนก็แล้วแต่นักเรียนใส่ไปเลยครับเป็นเรื่องของนักเรียนเรียนชั้นอะไรสายอะไรสายวิทย์สายศิลป์นะครับ นะครับ อันนี้ก็ พยายามจะ ไม่ตัดชื่อโรงเรียนนะครับ ถ้ายาวเกินไปเราก็สามารถย่อนะครับ แล้วก็จัดองค์ประกอบนะครับ ชื่อโรงเรียนก็ไม่ค่อยสามารถที่จะตัดได้ นะครับ ต่อไปเดี๋ยวครูจะเอา ลูกเล่นมาใส่นิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงาม ไฟล์ Open ก็ไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับเอาตัวนี้มาอัน ตัวนี้มาอันนะ 2 ตัวเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยเอามาใส่นะครับ ตัวนี้ก็ดึงลงมานะครับ นี่ก็ดึงลงมานะครับ อันนี้ก็ติ๊กที่ภาพแล้วดึงมาใส่ ไม่ใช้ก็ปิดเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน ติ๊กแล้วดึงมาใส่นะครับ ไม่ใช้ก็ ปิดนะครับ อันนี้ก็มาใส่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราสร้างไว้ก่อนมันจะเสร็จไว นะครับ เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้ก็เช่นกัน ต่อไปตัวนี้ครับ เป็น layer ที่1นะครับ จะรูปครูมาใส่เนาะ จะให้อันนี้อยู่ข้างหลังก็ทำไงครับ ไล่ลงมาเลย เห็นไหมครับ ไล่ลงมา ต่อไปเอารูปมาใส่นะครับ ก็ Open ก็ไปเอารูปมาใส่ จะใช้รูปเดิมครับ รูปเดิม รูปเดียวนะครับ จะได้ไม่กวนสายตาของผู้ชมนะครับ Ctrl T ย่อขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้ว Enter นะครับ จัดองค์ประกอบเล็กน้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเอา ตัวนี้มาอีกตัว นะครับ เอามาปิดด้านหน้าครูนะครับ เดี๋ยวครูจะตัดทิ้งนะครับ ให้มัน เลื่อนนะครับ นี่เลื่อน ให้โดนตรงมือนะครับ เดี๋ยวจะตัด ตรงนี้ทิ้งนะครับ นี่ก็จะเลื่อนมา โอเค ชื่อนามสกุลก็ ค่อยเลื่อนมา จัดองค์ประกอบเลยนะครับ นี่ครับ จัดองค์ประกอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ตัดสีเหลืองตัดนะครับ ไปที่รอยจุดปะนะครับ ก็ตัดประมาณนี้เลย นะครับ ก็กด delete นะครับอ๋อขออภัย ติ๊กที่ layer นะครับ แล้วก็ตัดนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เป็นประวัติส่วนตัวครับ ตอนนี้เป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบนะครับ ว่า ตรงไหนมันโอเคไหม ตกลงไหมนะครับ ก็เลื่อนมาได้ครับ ว่าเราจะใช้ในส่วนไหนนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของโทรศัพท์มือถืออีเมล Facebook นะครับ เอามาใส่เลยนะครับ ไฟล์ Open ที่เก็บไว้นี่ครับ Line Facebook นะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ YouTube อีเมลเอามาให้หมดเลย ดึงมาทีเดียว เสร็จแล้วก็ ดึงข้างๆก่อน ดึงข้างๆก่อน เอาไปใส่โทรศัพท์ก่อน เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ต่อไป Line มาใส่ แล้วก็ปิด Facebook มาใส่ แล้วก็ปิด อีเมลมาใส่ แล้วก็ปิด YouTube มาใส่ นะครับ แล้วก็ปิดนะครับต่อไปเรื่องของการจัดองค์ประกอบละYouTube มาใส่นะครับ อีเมลตัวนี้เป็นสีขาวใช่ไหมครับนักเรียนก็ไปที่ตัวนี้เลยครับ ตัวตัดเนี่ยครับ เป็นยางลบนะครับ แต่เราใช้ตัวตัดนะ Magic นี่ครับ ตัวนี้ Magic Tool กดเลยครับ มันก็จะหายไปเห็นไหมครับ เห็นตัว A เห็นเลยไหมเอาหัวไปจิ้มนะครับ มันก็จะหายไป กับที่ลูกศรก็สามารถจัดองค์ประกอบก็กดทีนะครับ แล้วก็ย่อ นะครับ เอาไปวางตอนนี้ Line Line วางตรงไหนก่อนก็ได้ แล้วก็ Magic ต่อเหมือนเดิมครับ กดที่ Magic แล้วก็จิ้มเลยครับ หายไปเห็นไหมครับ ตัวสีขาวมันก็จะหายไป ที่เราไม่เอาตรงไหนเราที่จิ้มก็จะหายไปนะครับ นี่ครับ ต่อไป Facebook นะครับMagic เหมือนเดิมครับ จิ้ม ลูกศร Ctrl T นะครับ ย่อ นี่ครับ อยู่ที่เราจัดนะครับ โทรศัพท์มือถือ สีขาวไม่เอาใช่ไหมครับ ก็ Magic เหมือนเดิมครับ แล้วก็จิ้ม หายไปแล้วครับ ก็ลูกศร Ctrl T ย่อครับ เอาให้สวยงามแล้วกันนะครับนักเรียน เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ โทรศัพท์มือถือ อีเมล Facebook Line นะครับ YouTube นะครับ ช่องเดียวกันนะครับ ใช้ชื่อเดียวกันเลยของครู ใช้ชื่อเศรษฐชาติเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการบันทึก นี่งานชิ้นที่2ของวันนี้เสร็จแล้วนะครับ เป็นเรื่องของการบันทึกครับ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Save As ครับ ไปตั้งชื่อไฟล์นะครับ เมื่อกี้ 5 ก็ต้องเป็น 6 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับนักเรียน ไล่ชื่อไปเรื่อยๆ 6 นะครับ แล้วก็เซฟ แล้วก็โอเคนะครับ อันนี้เซฟเป็นไฟล์ Photoshop PSD ก่อนครับ ต่อไปเซฟเป็นไฟล์ JPEG เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ก็ไปแก้ไขตรง format ตรงนี้นะครับ แก้ไขไปที่ JPEG นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ใช้ตัวแรกนะครับ ก็เมื่อกี้ตั้งเป็น 6 ใช่ไหมนี่ก็เป็น 6 ต่อเลยนะครับ ที่ไฟล์ Photoshop ก็เซฟเสร็จแล้วโอเคนะครับตอนนี้นะครับเราเรียนไฟล์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการทำงาน 2 ชิ้นตรงนี้นะครับ วันนี้เรารวมๆแล้วก็จะครั้งแรกที่มาก็จะได้ประมาณ 4 ชิ้นแล้วนะครับ งานของเราก็จะได้ประมาณ 4 ชิ้นนะครับนักเรียนไปดูก็ 4 ชิ้นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวดูกันนะ4ชิ้นประมาณไหน ก็ตอนนี้ใช้โปรแกรม SCDC นะครับเป็นตัวเปิด 4 ชิ้นก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ชิ้นที่1นะครับใช่ไหมครับ ชิ้นที่1นะครับ ชิ้นที่2ก็เป็นคำนำ ชิ้นที่3ก็เป็นสารบัญ ชิ้นที่4ก็เป็น ประวัติส่วนตัว ตอนนี้เราเสร็จเป็นที่เรียบร้อย 4 ชิ้นนะครับต่อไปนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องคำนึงถึงเรื่องของการทำงานนะครับ นักเรียนต้องสร้าง storyboard ให้เสร็จก่อน แล้วผลงานจะออกมาง่ายๆนะครับ ข้อมูลรูปภาพเนื้อหาสาระทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมทุกอย่าง ถ้านักเรียนไม่เตรียม เราก็จะมานั่งเสียเวลาหานานๆแล้วก็มันจะน่าเบื่อนะครับ แล้วงานจะไม่เสร็จ การสร้าง storyboard คือการทำงานการวางแผนเป็นเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วค่อยดึงมาใส่นะครับ เหมือนที่ครูทำตอนนี้นะครับ งานก็เสร็จไปง่ายๆ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนครับที่เข้ามาเรียนกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนนะครับ ที่ทำงานส่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็ทุกอย่างมีคะแนนหมดนะครับ เดี๋ยวเราเหลืออีก 4 อันนะครับ 4-5 แผ่นนะครับ ก็เป็นเรื่องของเอารูปวางเฉยๆนะครับ หัวเรื่องและรูปวางแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็ครั้ง EP หน้าเดี๋ยวเราก็ EP สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเป็นเรื่องของการนำรูปภาพกับหัวเรื่องมาใส่ 4 แผ่นยาวเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับ สวัสดีครับ